สตรีทฟู้ดอาหารรสเด็ดเริ่มบุกแล้วนะครับ การท่องเที่ยวนครเกาสงประกาศจัดงานเทศกาลไก่ทอดสไตล์ไต้หวัน 7-8 ธันวาคมนี้ ระดมแผงไก่ทอดสไตล์ไต้หวันรสเด็ดชื่อดังหลายสิบเจ้ามาไว้ที่นี่นะครับ รวมกว่า 50 แผงทีเดียว ไก่ทอดสไตล์ไต้หวันหอมกรอบ หอมกรุ่น อบอวลไปทั่วนะครับ แต่ละร้านนั้นมีประวัติยาวนานทีเดียว ก้าวสู่เถ้าแก่รุ่นที่ 2 รุ่นที่ 3 แล้วไม่ว่าจะเป็นฟูไหลจ้าจี ลูกค้าเข้าคิวกันตั้งแต่เช้ายังไม่เปิดร้านเลยทีเดียวครับ ลูกค้าบอกว่าก็ปลาหมึกทอดนี่แบบนี้แหละ ไก่ทอดสไตล์ไต้หวัน นอกจากจะมีไก่ทอดแล้วยังมีของทอดหลากหลายรูปแบบอย่างมากมายทีเดียวนะครับปลาหมึกทอดมันเทศทอด ปีกไก่ทอด สารพัดทอดมารวมกันอยู่ที่นี่ กลายเป็นไก่ทอดสไตล์ไต้หวัน หรือเรียกกันว่าเหยียนซูจีนะครับ ไก่ทอดสไตล์ไต้หวันเป็นอาหารกินเล่นกับแกล้มยอดฮิตของไต้หวันปีที่แล้วเนี่ยปลาหมึกทอดที่ถูกแนะนำมากที่สุดก็คว้ารางวัลยอดเยี่ยม ส่วนปีนี้เถ้าแก่ก็นำเสนอไก่ทอดสไตล์ไต้หวันอาวุธลับของร้านเข้าร่วมการประกวดด้วยครับ ส่วนอีกร้านที่มีชื่อเสียงโด่งดังก็คือร้านสงป้าไก่ทอดกรอบเถ้าแก่กัวบอกว่าอันนี้เป็นไก่ทอดชีส มีไข่ยัดไส้และเอาลงไปทอดในน้ำมันร้อนๆ สะเด็ดน้ำมันหอมกรุ่น ใช้มีดหั่นเป็น2ชิ้น ชีสไหลเยิ้มออกมานะครับ จนน้ำลายสอทีเดียว นอกจากนี้ก็ยังมี potato chip กรอบหอมกรุ่นเถ้าแก่บอกว่า potato chip นี่นะครับทอดอบกรอบหอมเหลืองอร่าม อย่าทอดจนไหม้ซึ่งต้องใช้ฝีมือจริงๆ เทศกาลไก่ทอดสไตล์ไต้หวันยังมีร้านไก่ทอดสไตล์ไต้หวันรสเด็ดจากทั่วประเทศอีกหลายสิบแผง รอเพื่อนๆ มาชิมทดสอบฝีมือกันที่เกาสง 7-8 ธันวาคมศกนี้ครับ พลาดไม่ได้ทีเดียว กฤษณัย แสประภาสรายงาน